เพราะว่า โอ้เพลงอย่างมันนะพี่สไตล์ใหม่ อือหือ
โอเท่โอ้โหเท่ไม่ไหวเลย
อ่ะโอเคมีใครอยากจะ Hawk ไหมมีใครอยากจะต่อย Hawk ไหม
เอามาปามาพี่ สักครู่
มา Hawk กับ Hitman มา
ซึบ ซึบ
มีคู่ตึง อันนี้คู่ตึงเนี่ยอุ้ยไม่ดูกันเหรอคู่ข้างบนน่ะคู่ข้างบนน่าสนใจจัดน่ะ
โอ้ย เฮ้ยเอาว่ะโอ้โหหลังแอนเลยเหรอพี่
อุ้ยช่วยพี่ด้วยช่วยพี่ด้วยพี่โดนทำร้าย
พอแล้วพอแล้วเบคอนเอ้ยเองจะไปอะไรเขาขนาดนั้นเลย
โอ้โหมาขอในสนามเลยเหรอพี่
บนสนามเนี่ยบนสนามยังหนุกเลยเนี่ยตอนนี้
เฮ้ยหลังแอนอีกแล้ว
โอ้โหแล้วคู่ตึงมากโอ้โหแล้วดูเชิงเขาสองคน
เอวผิวจริง
โคตรมีความเชิง
ขอลายเซ็นหน่อยขอลายเซ็นหน่อย
คือวิธีการขอลายเซ็นเอาไปดิเอาไปดิเอาไปดิ
ปึ๊บ ขอลายเซ็นหน่อย
ขอหน่อยขอหน่อย
ขอลายเซ็นหน่อย
แต่ละคน
เอาดิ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 
ไอ้ข้างล่างมันคืออะไรกันวะ
เฮ้ยอยู่ข้างหลังแอน
ปิดได้ด้วยเหรอ
เอาว่ะ
เอาบิดได้ดิ
เอาแล้วก็ไม่บอกโอ้ย
โอ้โหไปข้างล่างมัน อะไรวะน่ะ ขอลายเซ็นโหดมากแต่ละคน
มือใหม่ไม่มีใครบอกไม่มีใครบอกตอนนี้ว่ามันปิด PVP ได้
นี่ผมรู้ไง ไม่บอก
สงสารน้องจะผ่าน
ไม่น่าบอกเลยลุงนี้น่าจะให้ร่วมกัน
แม่งโดนรังแก สงสารน้อง น้องมึงโดนปูยีปูยำ
พี่เซเนลพี่มันปิด PVP ได้นะพี่ผมเห็นพี่ลุมสมแล้วผมสงสารว่ะ
นี่ผมพี่ปิดแล้วเมื่อกี้มีน้องบอกแล้ว
บอกพี่
โอเคพี่โอเค
คือจะบอกอย่างนี้ไว้ว่าที่คือแกอาจจะตกใจเว้ยสเนลแต่พี่จะบอกอย่างหนึ่งว่ามันคือปกติสำหรับการที่พี่อ่ะอยู่ในเนี้ยแล้วแม่งมันลุมต่อยอ่ะมันแม่งคือเรื่องปกติเลย
เอวผิวจริง ไอเอวบ่อย
จริงมันคือเรื่องปกติเลย
เพราะว่า โอ้เพลงอย่างมันนะพี่สไตล์ใหม่ อือหือ
โอเท่โอ้โหเท่ไม่ไหวเลย เลยวันนี้ อย่างมีบ้าง
สุ่มยาวๆ
อะไรเต็มไปหมดเลยไม่รู้
อีโป้ผมให้8 เต็ม 10เหมือนกันนะ อีโป้ผมให้8 เต็ม 10เหมือนกัน
ตายเร็วผมโดนสวนแล้วว่ะ
หมัดใหม่มันแรงเกินไปเออแรงจริงแรงจริงหมัดใหม่มันแรงมากหมัดใหม่มันแรงมาก นะครับคือผมก็จะบอกว่า คือผมก็จะบอกว่าที่ทุกคนเห็นทุกคนที่เห็นเนี่ยที่น้องสเนลเขาโดนปูยี่ปูยำเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติสำหรับที่นี่ <laughs> คือพวกเองคือพวกแกที่มาใหม่อะพวกแกจะต้องโดนแทบทุกคนเว้ยการโดนแบบปูยี่ปูยำแม่งเหมือนโดนรับน้องอะ เออแม่งเหมือนโดนแบบรับน้อง ซึ่งกูโดนแบบปกติอะกูโดนเป็นปกติแล้วคือที่แบบว่า เฮ้ยพี่ป๊อกมาพี่ป๊อกมาแม่งลุมต่อยต่อยต่อย
โอ้ยโอ้ย พี่ป๊อกระบายความในใจวะเนี่ยพี่
<laughs> ไม่ได้ความในใจไม่ได้ระบายแต่มันคือสิ่งที่เห็นไงไปก่อนนะคะโอเคครับน้องเนยมาเจอกันมาเจอกัน
โอเคโอเค
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
หมัดแม่งแรงมากหมัดของฮอกคือแรงมากเลย
เฮ้ยมันมีตัวตนไหมเนี่ยมันปล่อยไม่โดนวะ
อื้อหือ
ติดลืม
ผมรู้สึกสไตล์ใหม่การมันไม่แข็งเลยเนาะพี่
ใช่ใช่กาดไม่แข็งไม่แข็งเลยบางแบบบางมาก เฮ้ยเจมาว่ะ เจมาเรียบร้อย เจมา สู้ครับพี่เจมาเว้ย
เหลืองอะไรอ่ะ โอ้โหมายกตี้เลยตี้เลย
ชนะพี่ชนะ